ท่านประธานคะ ทำไมเด็กจบใหม่อย่างต้นข้าวถึงได้เป็นผู้จัดการล่ะคะ
นั่นสิครับ ทั้งๆที่พวกเราทำงานที่นี่มาก่อนแท้
ก็เพราะว่าต้นข้าวเขาจบสาขานี้มา แล้วอีกอย่างเขามีวุฒิในการสมัครตำแหน่งผู้จัดการด้วย
แล้วพวกเราล่ะคะทำงานมาก็หลายปีแล้วแต่ท่านประธานไม่เคยพิจารณาให้เลื่อนตำแหน่งเลย
ๆใช่ครับผมเห็นด้วยกับวา
ก็เพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยไม่มีผลงานที่น่าพอใจยังไงล่ะคะ พอมีโอกาสพวกคุณก็ทำพลาดตลอด ครั้งล่าสุดพวกคุณก็ไปทะเลาะกับลูกค้ามา แล้วจะให้ฉันพิจารณาจากอะไรคะ ถ้าพวกคุณไม่มีอะไรแล้ว ก็ไปทำงานกันต่อเถอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณวัน
คุณแอนคะ ตอนนี้คุณออยตกลงแล้วนะคะ ที่จะมาทำธุรกิจร่วมกับบริษัทเรา
จริงเหรอคะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดคนไปต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณวัน
เอ่อท่านประธานครับ งานนี้ให้พวกเรา
ไม่ค่ะ
เอาทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่างานนี้มันสำคัญมาก แล้วคนที่เหมาะสมกับงานนี้ก็คือต้นข้าว หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจนะคะ ฮัลโหล หนูต้นข้าว
ค่ะท่านประธาน
งานนี้สำคัญกับบริษัทมากนะ ฉันอยากให้เธอเป็นคนดูแล ถ้าเราปิดดีลนี้ได้ บริษัทเราก็จะได้ขยายตลาดไปถึงต่างประเทศ การเจรจาครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัทได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะท่านประธานที่ไว้ใจหนู หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ดี ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้งานนี้ราบรื่น ผ่านไปได้ด้วยดีเธอสาธุ
แหมแหมแหม ไหว้พระขอพรขอให้งานนี้สำเร็จเหรอจ๊ะคุณผู้จัดการคนใหม่ ไม่รู้ว่าได้ตำแหน่งมาจากอะไรเนาะปีเตอร์ ทำงานเก่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าทำงานเอาหน้าให้ท่านประธานหลงเชื่อ
ท่านประธานเขาก็เลือกจากความสามารถนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันทำงานเอาหน้าหรอก
เหรอ เป็นแค่เด็กจบใหม่ อย่าทำเป็นอวดดีไปหน่อยเลย
พี่วา
ทำไม
ว้า พอได้แล้วไปเถอะ
อย่าคิดว่าเป็นผู้จัดการ แล้วจะทำอะไรพวกฉันก็ได้นะ
ว้าไปได้แล้ว เร็ว
ปีเตอร์
ไป เร็ว
เว้ย แกจะลากฉันมาทำไมเนี่ยปีเตอร์
แกทำแบบนั้นมันไม่ฉลาดเลยนะวา
แล้วทำแบบไหนถึงเรียกว่าฉลาด
มันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
ต้นข้าว เอ่อ คือ ฉัน ขอโทษนะ
ขอโทษ เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ที่พวกเราพูดจาไม่ดีใส่เธอไง
ใช่ ที่ฉันทำแบบนั้น เพราะว่าฉันคิดว่าฉันอยู่ที่นี่มานาน แต่ไม่เคยมีผลงานเลย ฉันยอมรับตรงๆเลยว่าฉันอิจฉาเธอ แต่ฉันก็อยากพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน ถ้าเธอเชื่อใจพวกเราทำงานนี้ ฉันสัญญาเลยว่าถ้างานนี้สำเร็จ ฉันจะยกเครดิตให้เธอคนเดียว โอเคไหมอ่ะอ่ะงั้นเอางี้ก็ได้ ถ้างานนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ฉันจะยอมรับว่าเธอเป็นผู้จัดการ โดยไม่มีเงื่อนไข
ก็ได้ค่ะ ฉันฝากพวกพี่ด้วยนะคะ
เออเออ <laughs> แล้วผู้จัดการพอจะมีร้านแนะนำที่คิดว่าแขก วี ไอ พี น่าจะชอบไหมครับ
แขกคนนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นก็น่าจะโอเคนะคะ แต่ฉันอยากได้กลิ่นอายความเป็นไทยด้วย จะได้ผสมผสานกัน
はじめまして。私はオイです。よろしくお願いします。
ฉันไม่ได้อยากรู้จักเธอ
ใช่ ฉันแค่อยากแกล้งไอ้ต้นข้าวเฉย รออาหารสักครู่นะคะ รับรองว่าเด็ดจนจำไม่รู้ลืมแน่นอนค่ะ
わかりました。
失礼いたします。
เชิญเลยค่ะ
これ何ですか？
แหมทำเป็นกินไม่ได้ ฉันว่านะ ถ้าอยู่แถวบ้านฉัน คงจกส้มตำกินของพวกเรานั่นแหละ
何ですか？
ไม่ต้องยุ่ง เธอมีหน้าที่กินก็กินไปซะ แล้วก็ค่อยไปโวยที่บริษัท แค่นั้นเอง โอเค
食べる？
อืม
辛いですね。
อ่ะอ่ะอ่ะกินผักกินผัก อ่ะอ่ะกินเยอะ
เน่เน่เน่ต้องกินกับอันนี้ถึงจะแจ่ม
はい。
ๆโอ้ยมันจะไปพออะไรล่ะ นี่ต้องใส่อีกอืมแจ่มกินเลย กินเลย
はい。辛すぎます。
นี่มันอะไรกัน ฉันให้ไปต้อนรับแขก แค่นี้ก็มีปัญหาด้วยเหรอ
ไหนพวกพี่บอกว่าลูกค้า happy ไง
เอ้า ก็ตอนที่ฉันเห็นเขากิน เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข happy ดีนะคะผู้จัดการ
ต้นข้าว นี่เธอไม่ได้เป็นคนพาลูกค้าไปเองเหรอ
เออคือพอดีว่า
พอดีว่าผู้จัดการเขาไม่ว่างนะคะท่านประธาน เขาก็เลยใช้พวกเราไปแทน
พี่วาทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ว่าพูดความจริงนะครับท่านประธาน ผมเป็นพยานได้ ผู้จัดการให้ไปร้านอาหารไทย ติดความเป็นไทย อาหารไทยก็รสชาติจัดจ้านเผ็ดเป็นธรรมดาครับ ลูกค้าที่มาดีลงานก็เลยอาจจะไม่พอใจหรือเปล่าครับ
เขาไม่ได้ไม่พอใจที่อาหารไทยรสชาติจัดจ้าน แต่ที่เขาไม่พอใจก็คือ
พวกยู พวกยูด่าฉัน แขวะฉัน บูลลี่ฉันตลอดการทานอาหารเลย
พูดภาษาไทยได้เหรอคะ
ใช่ คุณออย เขาพอที่จะฟังและพูดภาษาไทยได้
実はね、私はタイ料理が好きですけど、お前は嫌いです。
ฉันจะทำยังไงกับพวกเธอดีเนี่ย
ท่านประธานคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ มันเป็นความผิดของหนูเองค่ะ ที่ไม่ไปต้อนรับลูกค้าด้วยตัวเอง
เธอไม่ต้องขอโทษหรอก เธอไม่ได้ผิดอะไร แถมการแนะนำไปร้านอาหารไทยครั้งนี้ คุณออยเขาชอบมาก และเขาก็จะปิดดีลเซ็นสัญญาเป็นลูกค้าของเราด้วยนะ
เย้ เป็นไงล่ะปีเตอร์ฝีมือพวกเรา
สุดยอด
違います。あんたたちは最低。
เออเออ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงล่ะครับ
ก็หมายความว่าคุณออยอยากให้ฉันไล่พวกเธอสองคนออกนะสิ
ไล่ออก
ไล่ออก
คุณแอนคะ พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ใช่ใช่ครับ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ
แกเลยปีเตอร์ แกแหละคิดแผนอะไรก็ไม่รู้
นี่แกจะมาโทษฉันคนเดียวก็ไม่ได้นะ แกเองก็เห็นด้วยกับฉันตั้งแต่แรกเหมือนกันนั่นแหละ
บอกไปเลย
อะไรอยู่
อุ้ยแผนมันตื่นผาฉันสวยแท้
โอ้ยไม่น่าเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที